เรื่องนี้เกิดจากคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยที่มองไทยด้วยมุมมองของคนกัมพูชาแล้วก็เลยทำนายผิดทุกดอก อย่างเรื่องของการยุบสภาบางคนก็มองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆ แต่สำหรับไทยเหมือนทุกอย่างระบบจะยังไปต่อได้ ในความเห็นหนึ่งของเพื่อนบ้านนะครับก็บอกว่าไทยเป็นประเทศที่แยกการเมืองออกจากระบบทั้งหมดค่อนข้างชัดมากๆเลยต่อให้ยุบสภา ก็เลยเป็นภาพว่าในกัมพูชาตอนนี้เนี่ยบางคนก็ไปหวังว่าโอ้ไทยหยุดเดินแน่นอนเลยพ่อยุบสภาแล้วหยุดเดินแน่ๆแต่ความเป็นจริงคุณจะกลับเห็นว่าไทยเดินต่อไปแบบว่าไม่แคร์สายตาใครทั้งนั้น มันเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นบริษัทที่ปลดบอร์ดชั่วคราวแต่ว่าโรงงานผลิตของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังจะต้องเข้ามาทำงานอยู่ตามเดิม ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าประเด็นก็คือในกัมพูชาหลายๆคนนะเข้าใจผิดนะว่าไทยยุบสภาหรือว่ามีความชะลอในเรื่องนี้ประเทศจะนิ่งค้างแต่ของจริงก็คือความปั่นป่วนมันอาจจะวุ่นวายอยู่ภายในแต่ว่าระบบอื่นๆทั้งหมดนะก็ยังไหลมันเหมือนเวทีที่ข้างบนทะเลาะกันไม่แตกแต่ว่าหลังเวทีคนจัดไฟคนยกของคนขายตั๋วก็ทำงานเหมือนเดิมมาแหละก็เป็นการเปรียบเปรยนะครับในความเห็นหนึ่งที่เข้ามาตอบกลับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นบริบททางสังคมที่แตกต่างนะเพราะว่าอย่างในกัมพูชาเราคุ้นชินกับความต่อเนื่องความต่อเนื่องในที่นี้หมายถึงว่าศูนย์อำนาจก็จะผูกติดกันอยู่แบบนั้นมากกว่าตัวระบบถ้าศูนย์อำนาจหายไปหรือมาบอกว่ายุบสภาเนี่ยโอ้โหทุกอย่างไม่เดินแน่นอน ถ้าศูนย์อำนาจสั่นก็เท่ากับว่าทุกอย่างก็จะชะงักตามไปด้วย การตัดสินใจจำนวนมากต้องรอจากข้างบนมากกว่าระเบียบหรือว่ารูทีนของตัวระบบซะอีก ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ปัญหาก็คือในโซเชียลตอนนี้นะอายเขาเลยนะคนบางกลุ่มในกัมพูชาเฝ้ารอไทยแบบว่าชะลอตัวด้วยตนเองจากการยุบสภาโอ้ยไม่ใช่แล้ว แต่สิ่งที่เห็นก็คือไทยยุบสภาเท่ากับว่าไทยกำลังจัดระเบียบสนามใหม่ชัดๆแล้วก็ทำให้ระบบไหลต่อ คนมากมายก็ยังทำมาหากินได้ไม่เหมือนในกัมพูชานะคือถ้าบอกว่ายุบสภาเนี่ยธุรกิจไม่เดินแล้วหนึ่งเลยราชการจะทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนั่นคือในกัมพูชาแต่คุณเอาไปตัดสินไทยไม่ได้ ขณะเดียวกันนะครับในมุมของคนที่เชื่อในมุมที่ต่างกันนะฮะก็บอกว่า แต่คุณก็ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าระหว่างที่เขายุบสภาไปเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ารักษาการแต่รักษาการผมมองว่าไม่น่าจะทำอะไรได้มากนักนะอันนี้คือเป็นมุมที่คนเชื่ออย่างนี้นะฮะโดยความเห็นนี้ก็บอกว่า อย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นแค่รักษาการเขาจะทำอะไรกับปัญหาชายแดนได้ผมไม่รู้จริงๆและยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลใหม่ ผมเชื่อด้วยซ้ำว่าคนที่จะเจรจาปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างชายแดนได้ต้องเป็นรัฐบาลใหม่เท่านั้นไม่น่าจะต้องเป็นรัฐบาลรักษาการนะ เพราะว่าดูแล้วเท่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ออกนโยบายใหม่อะไรใหญ่ๆได้จริงๆเลย อันนี้คือความเห็นในอีกด้านหนึ่งนะครับที่มองว่าคือถ้าเป็นรัฐบาลใหม่จริงๆจังๆเนี่ยจะทำอะไรก็ชัดเจนกว่าอันนี้คือเชื่อในมุมนี้ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่ามันก็ใช่อยู่นะถ้ามีปัญหาชายแดนพวกเขาอาจจะต้องรอรัฐบาลตัวจริงหรือเปล่า ผมเชื่อว่าไทยคงไม่กล้าเสี่ยงอะไรช่วงนี้เดี๋ยวรอรัฐบาลใหม่มามาจัดการก็ค่อยว่ากันแต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็มีคนโต้แย้งนะครับก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่าคือถ้าเป็นเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นมันคนละเคสกันเลยนะปัญหาที่เกิดขึ้นกัมพูชาของเราไปมีปัญหากับไทยเรื่องนี้ผมเชื่อว่าไทยไม่รอแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ารอทางฝั่งเขาก็อาจจะเสียเปรียบ คุณต้องเข้าใจตัวระบบไทยอย่างนี้ระบบไทยเนี่ยถูกตั้งค่าให้ไม่รอรัฐบาลที่จะเข้ามาใหม่อะไรทั้งนั้นแหละอย่างในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมารอแน่นอนเพราะถ้ารอเท่ากับว่าระบบรัฐทั้งหมดทั้งมวลก็ทำงานไม่ทันแล้วคนในระบบนั่นแหละก็จะโดนเอง อีกความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่านี่แหละหลายๆคนเข้าใจว่าพอไทยยุบสภาไทยก็ต้องรอนั่นรอนี่ไม่ใช่เลยกลับเป็นสิ่งที่ไทยห้ามรอต่างหาก ขณะที่อีกคนนะครับเพื่อนบ้านก็บอกว่าหลายคนน่ะไปประเมินพลังของระบบราชการในไทยต่ำเกินไปแล้วก็เอามาเทียบว่ามันก็จะต้องประมาณกัมพูชาแหละแต่แค่ใหญ่ขึ้นแต่มันไม่ใช่ไง หลายคนน่ะคิดว่าไทยขยับอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีรัฐบาลก็คือยุบสภาแล้วแต่ของจริงก็คือไทยแทบจะขยับได้เลยซ้ำเพราะระบบราชการทุกอย่างยังขับเคลื่อนต่อไปและแยกออกจากระบบการบริหารอยู่พอสมควรนะคือระบบพวกนี้นะสามารถเดินต่อไปได้ ปัญหาก็คือคนที่บริหารประเทศก็อาจจะเปลี่ยนแต่ว่าคำสั่งที่ยังประจำอยู่ก็ยังเดินต่อไปคุณต้องรู้อย่างนี้ คนในระบบนะถูกฝึกมาให้ทำงานแม้ว่าคนบริหารจะเปลี่ยนก็ตามแต่ทีนี้เราอิงกับความเป็นกัมพูชามากเกินไปที่คนมากมายก็มองว่าคนก็จะต้องอยู่กับระบบระบบก็คือคนก็คือคนที่ช่วยบริหาร เราก็ต้องรอสัญญาณจากบนสุดก่อนแต่คุณจะรู้สึกเหลือเชื่อมากๆที่เรื่องนี้ไทยเอาหลักการเดียวกันมาใช้ไม่ได้ พวกเขาไม่มีคนบริหารเต็มรูปแบบแต่ว่าระบบของทั้งประเทศก็ยังเดินได้อยู่ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า เป็นเพราะหลายๆคนมองว่าปัญหานี้มันต้องใช้แบบว่าเป็นเรียกว่าอะไรผู้บริหารระดับสูงเป็นคนแก้ แต่ฝั่งไทยมองว่าเป็นงานระดับปฏิบัติการระดับรัฐที่ระบบอื่นๆก็สามารถจัดการได้เผลอๆมันจะเป็นบทเรียนทางโครงสร้างให้กัมพูชาได้เห็นซะด้วยซ้ำนะว่าประเทศที่ระบบเขาแข็งจริงเนี่ยเขาแทบจะไม่หยุดอะไรเลยเพียงเพราะแค่เปลี่ยนตัวผู้บริหารใหม่อะไรแบบนี้เขาไม่หยุดอะไรเลยยังมีคนจัดการบริหารจัดการทุกอย่างให้ แล้วก็เอาไปตีความว่าคิดว่าทุกคนก็คงจะสะดุดเหมือนกัน บางคนก็แสดงความเห็นสั้นๆนะครับว่ากรณีนี้ถ้าเป็นที่กัมพูชาก็เรียกได้ว่าก็คล้ายๆกับตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเลยคือเป็นเวลาที่นานมากๆคือถ้าบอกว่ายุบสภาอารมณ์ก็คล้ายๆแบบใครจะเข้ามาแทรกเข้ามาในตัวอำนาจมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยไม่ใช่เรื่องเล็ก ความเห็นถัดมาครับบอกว่า นี่คือจุดที่หลายๆคนมักคาดไม่ถึงแหละ คือบางคนไปดูติดตามข่าวสารบ้านเมืองของไทยนะแล้วก็รู้สึกว่าทางฝั่งไทยเนี่ยก็เรียกว่าโต้กันอย่างดุเดือดมาก หมายถึงในสภานะเห็นว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เรียกได้ว่าเล่นกันแรงเลยทีเดียวแต่คุณรู้ไหมว่าเขาเน่ะจะมี default mode ของตัวเอง อย่างเช่นถ้ามันมีปัญหาชายแดนอยู่ มันก็ไม่เกี่ยวกับว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนแล้ว เหมือนกับว่าภาพรวมทั้งหมดก็คือเขาทั้งหมดน่ะจะมีเหมือนชุดคำสั่งมาตรฐานอยู่แล้ว จะเป็นกระทรวงหรือหน่วยในพื้นที่หรือฝ่ายปกครองก็จะเป็นคนดูแลจัดการในส่วนต่างๆรับผิดชอบให้มันอยู่คงเส้นคงวา ตลกร้ายตรงที่บางคนคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นภายในของไทยจะทำให้ไทยนิ่งค้างได้แต่ที่ผ่านมาไทยก็มีปัญหาภายในกันอยู่ในแต่ละช่วงเวลานะแต่ดูเป็นประเทศที่เจริญเติบโตได้มากกว่ากัมพูชาไปไกลเลยจนถึงทุกวันนี้คนกัมพูชาก็ยังอยากไปทำงานในไทยทั้งๆที่เห็นกันอยู่ว่าระบบของกัมพูชาค่อนข้างจะนิ่งซะด้วยซ้ำคือนิ่งมาหลายสิบปีจนข้ามรุ่นไปแล้วก็ยังดูนิ่งอยู่เลยแต่ก็ไม่ได้เห็นว่าจะเจริญได้มากกว่าไทยนะโอ้โหอันนี้แสดงความเห็นเนี่ยยังกับว่าไม่กะอยู่บ้านเกิดตัวเองแล้วมั้งเนี่ย ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ยังรักบ้านเกิดตัวเองอยู่นะครับก็เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่าคืออย่าเอากัมพูชาไปเทียบกับกรณีนี้เลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถูกแม้ว่าจะถูกในอีกมุมของประเทศหนึ่งก็ตาม ระบบของกัมพูชาไม่ได้เหมือนไทยกัมพูชานะต้องการความนิ่งไม่ใช่ความมาสลับสับเปลี่ยน ความไม่นิ่งคือถ้าเป็นแบบไทเป้ผมก็เห็นด้วยแหละว่ามันคือหายนะเลย เพราะว่าในกัมพูชาความนิ่งเท่ากับความสามารถในการตัดสินใจคือไม่ใช่มาเปลี่ยนผู้นำผู้บริหารอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่ ความต่อเนื่องของผู้นำนี่คือหลักของกัมพูชาเลยเพราะว่าทำให้คนมากมายมั่นใจในระบบราชการได้ คือถ้าสั่นเมื่อไหร่นะผลที่เกิดก็คือมันไม่ใช่แค่ reset เกมแต่ว่าไทยมันให้อารมณ์เหมือน reset เกมอยู่นะ reset แต่ระบบทุกอย่างก็ยังขับเคลื่อนแล้วก็เข้ามาใหม่ แต่ว่าของกัมพูชาถ้าเป็นแบบเดียวกันแล้วแล้วก็ทั้งระบบจะเข้าสู่โหมดระวังตัวไปพร้อมๆกันนะ โดยในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ก็ใช่สิในประเทศไทยคือต่อให้สถานการณ์ในบ้านเมืองมันไม่นิ่ง แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องปกติในทุกยุคทุกสมัยของไทยที่ปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้งมากๆแล้ว การที่ผู้บริหารฝ่ายบริหารจะไม่นิ่งก็เป็นเรื่องปกติมาก การเปลี่ยนรัฐบาลระบบก็ยังเดินนี่ก็เป็นเรื่องที่เห็นปกติ หรือเรื่องยุบสภาซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆในกัมพูชาแทบจะไม่มีพูดถึงกันเลยแต่ยุบสภาของไทยเท่ากับแค่เปลี่ยนสนามแต่เกมทุกอย่างยังขับเคลื่อนระบบทุกอย่างยังขับเคลื่อนต่อ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าคนแน่นอนละสิในกัมพูชาคือถ้ามันไม่นิ่งขึ้นมานะสัญญาณอันตรายทันทีเลยนะ คืออย่างถ้าจะมาเปลี่ยนศูนย์อำนาจกันอยู่บ่อยๆเนี่ยคนทั้งระบบต้องมาหยุดคิดแล้วแหละ หรือถึงขั้นการสลับขั้วอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเลย ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าคนไทยน่าจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติแล้วมั้งแต่ว่าของเราถ้าเจอแบบเดียวกันคงเป็นเรื่องวุ่นวายรู้สึกระวังตัวและก็รู้สึกเปลืองเวลามากๆแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงในประเทศเรามันถึงขั้นพังได้เลยมันกังวลมากแค่ทำมาหากินทุกวันนี้ก็ยากอยู่แล้ว ความเห็นต่อมาครับบอกว่าแน่นอนว่าในกัมพูชาน่ะคำสั่งจำนวนมากมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบคู่มือแต่เป็นแบบลมเหมือนให้สัญญาณคือมาแบบสัญญาณโอ้โหอันนี้ผมอยากรู้สิ่งที่เขาพูดถึงแล้วเนี่ย คือมันยังไงล่ะของไทยถ้าจะมีคำสั่งอะไรออกมาคือเป็นทางการใช่ไหมแต่เขาบอกว่าของบ้านเขาเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบสัญญาณท่าทีมาอย่างนี้เลยก็คือ มาแบบนี้แหละในรูปแบบคำสั่ง โอ้โหถ้าจะพูดอย่างนี้ถ้าลงลึกเจาะลึกในประเทศไทยนะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนผู้ใหญ่บ้านบอกลูกบ้านเลยคือมันเหมือนเป็นบ้านขนาดใหญ่มากๆอะไรแบบนี้เลยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับบริบทในสังคมไทยเราเนาะ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าในกัมพูชาเนี่ยคนทำงานต้องรู้ซะก่อนว่าทำงานให้ใครใครอยู่ใครไปใครเป็นคนคุมคือต้องรู้ชัดมากๆในส่วนนี้ ก็เพราะว่าในกัมพูชาเราอยู่กับระบบแบบนี้เราไปเห็นของไทยยุบสภาโอ้โหเราก็ตกใจสิเราไม่สามารถที่จะไปเล่นอะไรแบบไทยได้ เพราะความไม่นิ่งสำหรับเราคือมันเป็นความที่คาดเดาไม่ได้แบบขั้นสุดเลยมันไม่ใช่ความยืดหยุ่น ซึ่งผมมองว่าหลายๆคนก็พูดถูกนะว่านั่นคือโลกของเขาจริงๆโลกทางฝั่งไทย ดูทางฝั่งที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับผมก็ต้องย้ำว่าเข้าใจผิดนะครับอันไหนที่ดูแบบแนวแบบเข้าใจผิดนะผมก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่ามันน่าจะเป็นการเข้าใจผิด คือในความเห็นนี้ก็บอกว่าต่อให้บอกว่าไทยยังสามารถทำงานระบบยังทำงานต่อไปได้แต่การยุบสภาผมก็เชื่อว่ามันก็ยังไม่เหมือนเดิมอยู่ดีนะ อำนาจมันไม่ได้เต็มขนาดนั้นจะไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ระดับชายแดนได้ยังไงอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าระบบของไทยไปต่อได้จริงๆนะเรื่องของการจัดการปัญหาระดับชายแดนเนี่ยอันนี้ไปต่อได้แต่คนนี้เขามีความเชื่อนะครับว่าเขาไม่เชื่อว่าไทยระหว่างที่ยุบสภาเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ได้แต่ความเป็นจริงก็รอดูแล้วกันนะฮะบางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นว่า คุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่า ถ้าเกิดข้อผิดพลาดมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ แน่นอนว่าตัวระบบอาจจะไปต่อขับเคลื่อนต่อไปได้จากสิ่งที่วางเอาไว้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันไปในทางที่มีข้อผิดพลาด แล้วความรับผิดชอบตกที่ใครมันหาไม่เจอจริงๆนะ ในกัมพูชามันต้องเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วเพราะต้องอำนาจเต็ม ความชัดเจนก็ต้องมีและผมเชื่ออย่างนั้นและหลักการเดียวกันถ้าเป็นระบบคล้ายๆกันนะมันต้องใช้ด้วยกันได้ มันจะเป็นระบบคล้ายกันได้ไงพี่ ฮะ ขณะที่อีกความเห็นนะฮะก็บอกว่า ผมมองว่าคำว่ารักษาการของทางฝั่งไทย ก็น่าจะควรแค่จะดูเรื่องเล็กๆไปก่อนหรือเปล่าเอ้าจะมาแนะนำว่าควรได้ไง ผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะขยับไปเรื่องที่มันมากกว่านั้น พอเลือกตั้งเสร็จอันนั้นก็ค่อยเข้าที่เข้าทางถ้ามีคนใหม่มาจัดการแบบนี้ถึงจะถูกต้องสิระบบสากลมันน่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า บางส่วนนะครับให้ความเห็นต่อนะครับบอกว่าถ้าเป็นประเทศเรานะ แค่เรื่องของบ้านเมืองไม่ชัวร์ไม่ชัดเนี่ย หน่วยงานทำงานก็จะเริ่มนิ่งแล้วไม่รู้จะทำงานต่อไหม คือบางทีก็ไม่รู้ว่าจะทำงานให้ใครเพราะทุกคนก็ต้อง save ตัวเองเอาไว้ก่อน ผมเชื่อว่าไทยก็คงไม่ต่างกันหรอกแต่เรื่องนี้ก็มีคนโต้แย้งนะครับว่าไทยต่างแบบมากเลยนะฮะ ตัวด้วยความเห็นนี้ก็อธิบายนะครับว่า ในกัมพูชาแน่นอนแหละคุณพูดถูกตรงที่หลายหน่วยงานจำนวนมากก็เหมือนกับว่าเรียกว่าอ่านท่าทีก่อนที่จะขยับว่าจะทำอะไรยังไงต่อ เพราะว่าคำสั่งจริงมันไม่ได้อยู่แค่ในระเบียบแต่อยู่ในสัญญาณจากคนที่บริหารอยู่บนสุดด้วย แต่ในไทยคุณต้องเข้าใจแบบนี้แล้วกันว่าคือระหว่างที่ยุบสภาน่ะหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ทำงานบนระเบียบที่เขาเขียนเอาไว้มันเป็นระเบียบเขียนเอาไว้แล้วคนก็เชื่อตามที่เขียนจริงๆไม่ใช่รอสัญญาณอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องรอสัญญาณอะไรเลยทำตามระเบียบเลยหรือว่าแม้กระทั่งคำสั่งถาวรที่รันระบบต่อไป มันจะไม่มีการนิ่งเพื่อรอดูหรือว่าแบบว่าเป็น safe choice อะไรทั้งนั้นล่ะเพราะว่าคนทำงานก็ทำงานของเขาไป บางทีนะคนทำงานไม่ได้มานั่งคิดซะด้วยซ้ำว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าใหม่ของพวกเขาเพราะว่าบางทีก็เป็นเรื่องไกลตัวคุณต้องลองคิดว่านั่นคือประเทศที่ใหญ่มากๆในขณะที่กัมพูชาเอาแค่เมืองใหญ่ๆที่มีระบบชัดๆเนี่ยมันยังมีแค่ไม่กี่เมืองคุณต้องคิดดูแล้วกันว่าประเทศไทยมีเมืองที่เป็นได้แบบกัมพูชามากมายนับสิบ ยี่สิบ สามสิบแห่งด้วยซ้ำนะ ระบบต่างๆนะไปต่อได้เพราะจำนวนมันเยอะ ถ้าหน่วยงานไหนในไทยหยุดทำงานเพราะเรื่องนี้เฉยๆนะ คนในระบบอะไรจะเป็นปัญหาก่อนซะด้วยซ้ำก่อนที่คนใหม่จะมาซะด้วยซ้ำ ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าเพราะไทยนะไม่ได้มีโหมดรอดูระบบราชการอะไรในระบบทั้งนั้นคือ คือต่อให้ระหว่างยุบสภานะคือไม่มีทางหรอกที่แบบว่าคุณครูในโรงเรียนจะมานั่งรอดูว่าเอ้าใครจะมาเป็นผู้นำแทนอะไรคือไม่มีอะไรแบบนั้นคุณครูก็ทำงานกันต่อไป งานราชการของไทยเนี่ยถูกออกแบบให้ต้องมีความต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นใครมาเป็นผู้นำก็ตาม ไม่มีช่องว่างให้หน่วยงานมาพูดนะว่าโอ้รอรัฐบาลใหม่ก่อนดีกว่านะแล้วค่อยทำงานกันต่อไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก เพราะถ้ารอก็เท่ากับว่าเขาจะผิดหน้าที่ทันที ต่างจากกัมพูชามันก็ไม่แปลกนะที่คุณจะบอกว่าถ้าเกิดสถานการณ์เดียวกันในกัมพูชาเนี่ย การรอมันเท่ากับการที่จะต้อง save ตัวเองก็คือดูสักหน่อยเพราะว่ามันเท่ากับว่าถ้าไม่รอแล้วก็ไปก่อนเลยการขยับผิดจังหวะก็ค่อนข้างจะต้องเป็นความกังวลเรื่องอำนาจของตัวเองอยู่ประมาณนึงเลย ขณะที่ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า ยุบสภาในไทยเท่ากับ ฝ่ายนิติบัญญัติหยุดเฉยๆ คือคุณเข้าใจคำว่าฝ่ายนิติบัญญัติไหมแต่ว่าสายบังคับบัญชาฝ่ายบริหารอื่นๆเนี่ยยังครบอยู่เลย มันไม่ใช่ฝ่ายบริหารหยุดด้วยซ้ำจะบอกว่าฝ่ายบริหารหยุดก็ไม่ใช่ สายบังคับบัญชาในฝ่ายบริหารก็ยังอยู่ครบๆเลยเขาทำทุกอย่างไปต่อได้หมดเลย หน่วยงานในพื้นที่เองยิ่งทำตามสิ่งที่เป็นคำสั่งเดิมอยู่ต่อเนื่อง ไม่มีมานั่งรอหรอกนะว่าตำแหน่งไหนรอใครกลับมาอะไรแบบนี้ไม่มีใครมาต้องมาถามว่าเอาคนใหม่จะเอายังไงดีมันไม่มีเพราะว่าคำสั่งพื้นฐานมันมีในตัวระบบอยู่แล้ว คือถ้าสมมุติว่าไทยยุบสภาแล้วหน่วยงานนิ่งแบบที่คนกัมพูชาคิดๆกันนะ ผลลัพธ์มันจะเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเพราะนั่นคือประเทศใหญ่ระบบงบจะไปต่อยังไง การจัดการอย่างเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นจะขับเคลื่อนต่อยังไงถ้าจะมารออยู่ ดังนั้นระบบไทยไม่มีทางที่จะเปิดทางให้มันนิ่งได้เลยเพราะว่าไปต่อได้อยู่แล้ว ขณะที่ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็บอกว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ต่างนะในไทยนะตัวหนังสือเขียนไว้แล้วก็มีอิทธิพลต่อการบังคับใช้จริงอะนะ แล้วคนก็ทำตามระเบียบเป็นอะไรที่เซฟสุดๆแล้ว และการที่ยังไม่ทำอะไรเลยก็จะเป็นอะไรที่เสี่ยงสุดๆด้วย ในขณะที่กัมพูชาก็จะรอความชัดสักหน่อย มันก็เป็นเหตุผลนะไอ้ที่เขียนเอาไว้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะชัดจริงหรือเปล่าก็รอคนมา confirm ด้วยอันนั้นก็ปลอดภัยกว่า แล้วถ้าคุณขยับก่อนทำไปก่อนแม้ว่าตัวอักษรจะเขียนไว้ก็ตาม อันนั้นก็เป็นอะไรที่ไปลุ้นเอาข้างหน้านะว่าคนที่เขามาทีหลังเขาจะเห็นด้วยกับคุณไหมนี่แหละคือโลกอีกใบที่ตรงกันข้ามกันเลยสิ่งที่คนกัมพูชามองว่าต้องนิ่งเอาไว้ซะก่อนเพื่อความอยู่รอดถ้าสถานการณ์เดียวกันแต่สิ่งที่ไทยมองว่านิ่งมันคือผิดหน้าที่ชัดๆ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับหวังว่าจะให้ข้อคิดมุมมองใหม่ๆกับท่านผู้ชมบ้างนะครับเรื่องราวของเพื่อนบ้านเอาสรุปเรียบเรียงนั่งเล่าสู่กันฟังถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้ติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้สวัสดี